สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่อง อัปเดตประกันรายได้ยางพารานะคะ ใครบ้างต้องขึ้นทะเบียนและปรับปรุงบัญชีใหม่ แจ้งด่วนภายใน สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ และอย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เช็คด่วนเกษตรกรบัตรสีเขียวสีชมพูต้องอัปเดตปรับปรุงบัญชีใหม่เพื่อรับเงินโครงการประกันรายได้ยางพาราปี สอง สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมภายใน สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สอง เพื่อช่วยเหลือเพิ่มรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง ลดผลกระทบที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเกษตรกร เช่น ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า การขาดแรงงานกรีดยาง และผลจากสภาพอากาศแปรปรวนทำให้ผลผลิตไม่ได้ตามเป้านะคะ โดยประกันรายได้ให้เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับกยท.ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พันแปดสิบเจ็ด ราย คิดเป็นพื้นที่จำนวน สิบแปดล้านสองแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดศูนย์สาม ไร่ สวนยางอายุ เจ็ด ปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้ว รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ ระยะเวลาประกันรายได้ หก เดือนนะคะ ตั้งแต่ตุลาคม หกสาม ถึงมีนาคม หกสี่ แบ่งจ่ายเป็น หก งวด เริ่มจ่ายเงินเข้าบัญชีชาวสวนยางงวดแรก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งรอคอนเฟิร์มวันที่จะจ่ายอยู่นะคะ สำหรับการกำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้แบ่งออกเป็นผลผลิตยางแห้ง ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ และผลผลิตยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จำนวน สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ เมื่อคำนวณยางก้อนถ้วยราคาประกันที่ชาวสวนจะได้ที่ สี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม แบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนร้อยละ หกสิบ และคนกรีดร้อยละ สี่สิบ หรือ หกสิบต่อสี่สิบ นะคะ ใช้วงเงินงบประมาณรวม หนึ่งหมื่นสี่สิบสอง ล้านบาท ซึ่งโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางระยะสองเป็นมาตรการที่ภาครัฐบาล มุ่งมั่นช่วยเหลือชาวสวนยางอย่างเต็มที่ หนุนให้เกษตรกรมีรายได้แน่นอนแม้อยู่ในช่วงสถานการณ์ราคายางผันผวน อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นเสถียรภาพราคายางอีกทางหนึ่งด้วย แหล่งข่าวการยางแห่งประเทศไทยกยทเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจนะคะว่า นางนพรัตน์วิชิตชลชัยรองผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย ด้านอุตสาหกรรมยางและผลิตยางปฏิบัติการแทนผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย ส่งหนังสือด่วนที่สุด แจ้งผู้อำนวยการกยทเขตทุกเขตให้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกยท บัตรสีเขียว และแจ้งข้อมูลปลูกยางในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์มาปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ เช่น การเพิ่มหรือลดพื้นที่สวนยาง การโค่นยางไปปลูกพืชชนิดอื่น การเปิดกรีดสวนยางใหม่ การเปลี่ยนแปลงแรงงานกรีดยาง และกรณีเกษตรกรเสียชีวิตเป็นต้นเพื่อสิทธิของเกษตรกรในการได้รับความช่วยเหลือตามมาตรการโครงการต่างๆของภาครัฐ และสิทธิสวัสดิการเกษตรกรกับกยทเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะคะ สาเหตุที่ต้องปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรจากโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่หนึ่งพบว่า ข้อมูลของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนขาดความถูกต้องสมบูรณ์ไม่ครบถ้วน และไม่เป็นปัจจุบัน ส่งผลให้การดำเนินโครงการดังกล่าวเกิดความล่าช้า ดังนั้นขอให้เกษตรกรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กยทสำนักงานใหญ่ กยทจังหวัด หรือกยทสาขาทั่วประเทศภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะจากฐานเศรษฐกิจค่ะ